ฮัลโหล test test ฮัลโหล test วัจักเฮาวัจักเฮาวัจักเฮา สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DECEPTION นี่วันนี้เปิดตัวกันในเกมเลย นะครับขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ เกม Resident Evil 4 นะครับอยู่กับผมอาร์มคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมนะครับกลับมาสู่ช่อง จะเรียกว่าไงดี ช่วงแล้วกันอ่ะเป็นแบบ EP ปราบบอสนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาสู้บอส เป็นบอสลูกออสซาลาแมนเดอร์อะไรก็แล้วแต่กันอยู่2คนเป็นบอสยักษ์มันจะไม่มีวิธีง่ายยากหรืออะไรครับอันนี้ผมเล่นสุดเลยนะเป็น professional ก็คือ จะมาสาธิตวิธีการฆ่าบอสตัวนี้ให้ดู นะคุณผู้ชมเนี่ย cutscene เราตัดทิ้งไปเลยเราเจอกันหน่อยไหมล่ะเจอโอ้โหปาออกไป18กิโลเมตร มันโยกมันโยกไอ้นี่หมอนี่มันโยกไอ้นี่มันเล่นเป็น เอ้ยโหเลือดสาดเลือดสาดนี่ครับเราต้องขับเรือด้วยนะมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็ต้องพยายาม อ้าวโดนซะแล้วผมโดนซะแล้ว ผมโดนซะแล้ว มันจะพยายามลากเรือเราไปเจอกับพวกท่อนไม้อะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม มันชนเราหล่นเราต้องรีบขึ้นให้ทันอ่ะปุ๊บ พอทีนี้เนี่ย มันจริงๆยากมากเลยนะมีต่อให้มีปืนมันก็ สู้ไม่ได้ไงคุณผู้ชมมันไม่มีทางลัดไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีทางลัดมันสู้ได้วิธีเดียว ขึ้นมา ตัวแกใหญ่ๆสงสัยกินไก่ไก่เข้าไป เอ็งเจอ ไปดิ เจอไปดิ ไม่โดนด้วยโอ้โหมันมุดเนี่ยเห็นมันอยู่น่ะเห็นมันอยู่มันไปแล้วมันหาย อะไรไม่ได้กินเลยน้อง ไอ้น้องน้องออสน้องออสบอน้องออสบอน้องออสน้องออสบอมันมุดน้ำบ่อยครับผู้ชมโหมดโปรมันจะไอตัวนี้มันจะรู้เยอะมันจะรู้เยอะมันจะรู้เยอะมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นแน่มันไม่ขึ้น มันดิฟเรามันดิฟเราคุณผู้ชมนี่มันจะมี stage นี้ stage ให้เราแบบหมุนหา หมุนหาไปสิ เอาเขาสิครับ นี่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 มันจะมีไกด์บอกอยู่นะ เอาละฮะ ประเคนให้มันประเคนให้เขาเลยประเคนกินไปเข้าปากไปหนุ่มเขา ดอกสุดท้ายไม่ได้ครับ ผมไม่เคยนับนะว่าปาไปกี่หอกถึงจะตายอ่ะแต่โหมดโปรนี่คือยากสุดแล้วนะ คุณผู้ชม สาธิตให้ทุกคนดูพยายามเลี้ยวเขาเรียกอะไรอะครับเลี้ยวไม่ให้โดนไม่ให้มันพาเราไปที่ท่อนไม้อะฮะ มันจะเป็นการที่ว่าเราจะแบบสามารถฆ่ามันได้ง่ายขึ้นเนี่ยครับมันจะพยายามล่อเราเราต้องออกแบบเบี่ยงซ้ายไม่ก็เบี่ยงขวาสุดอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างยากอยู่นะอุ้ยเกือบชนเรือถ้ามันชนเรือเราจะตกเลยนะมันจะซนโอ้โหเนี่ยมันจะพาเราเข้าครับ มันจะพาเราเข้าท่อนไม้ เนี่ยเราต้องดิฟดีๆ เราได้อยู่ ซ้ายสุดขวาสุดนี่ครับผมบอก สูตรไว้เลย เนี่ยมันพยายามพาเราเข้าอะ เนี่ยเราต้องได้หนึ่งทีก่อนโอ้ไม่ทัน ทันไหม ได้หนึ่งทีก่อนครับสองทีไหมสองทีสองทีครับได้สองที อย่าหิวนะครับอย่าหิวผมแนะนำว่าให้เอาสักสองทีพอ เราต้องคอยจังหวะนะครับเดี๋ยวมันจะเล่นเราตกน้ำ ผมว่ามาขวามาขวา นะ มาโหขวาสุดเลยเหรอ โหพระเจ้า ดูฮะตรงนี้คือเป็นจุดที่เราจะประเคเรียบร้อย ตกตายไปในที่สุดมันจะมี stage สุดท้ายที่มันจะรัดเรานะครับคุณผู้ชม อ่ะอึ๊บกดให้ทันนะครับกดไม่ทันนี่คือโดนลากลงน้ำไปเลยนี่ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับบอสตัวนี้นะครับลูกออสซาลาเมนเดอร์ยักษ์หรือใครจะเรียกปลายักษ์อะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเคคุณผู้ชมขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่วงใหม่ของช่องด้วยนะครับเป็นช่วงปราบบอส นั่นเองนะครับเราจะทำแบบมีเนื้อเรื่องด้วยเป็น side story อะไรเงี้ยครับเราก็จะมีฝากกดและกดทุยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเควันนี้ก็จบกันไปเท่านี้พร้อมกับลีออนเดินเข้าบ้านครับโอ้โหอ้วกแตกอ้วกแตน บุยบุย แจกกันนะครับคุณผู้ชม ฮัลโหลคุณผู้ชมนี่ผมจะมาสาธิตเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่าง ก่อนจะสู้บอสสลาแมนเดอร์ตัวเมื่อกี้นะ เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ห้ามทำเลยนะครับ บางคนไม่รู้นะมายิงปลายิงเปอร์อะไรเงี้ยมา fisherman fisherman friend นะฮะ เนี่ยครับมันถ้าเราเนี่ยเรายิงปืนเข้าไปในน้ำเนี่ยครับ เราก็จะเกิดอาการทันทีเดี๋ยวให้ผู้ชมดูนะครับ จากไปฮะ จากไปอย่างไม่ใยดีนะครับผม โอเค <laughs> นี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับบุยบุยแจกัน